สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pui ShareShow วันนี้แม่ปุ้ยจะมาอัปเดตความคืบหน้าการโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท จากโครงการเราไม่ทิ้งกันให้ฟังนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียด แม่ปุ้ยก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูล หรือข่าวสารดีๆที่แม่ปุ้ยจะเอามาฝากในครั้งต่อไป และตอนนี้เราไปฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ จากมาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่อง 3 เดือน ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน ผ่านการลงทะเบียนทางเว็บไซต์ www.raomaithingan.com ที่มีการทยอยจ่ายเงินให้กับผู้ลงทะเบียนอย่างต่อเนื่อง จนถึงตอนนี้ก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของโครงการแล้วนะคะ โดยความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวานนี้ หรือเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ทางกระทรวงการคลังได้ทำการโอนเงินให้กับผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจากมาตรการเราไม่ทิ้งกันที่ผ่านเกณฑ์ และสถานะเปลี่ยนเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2563 เป็นจำนวนอีก 1.8 หมื่นราย เป็นเงิน 15,000 บาท เนื่องจากเป็นเงินเยียวยา 3 เดือน เป็นของเดือนเมษายน พฤษภาคม และมิถุนายนรวมกัน ขณะเดียวกันกลุ่มที่โอนเงินเยียวยาไม่สำเร็จ และกลุ่มที่มีชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อ นามสกุลที่ลงทะเบียนไว้กับเราไม่ทิ้งกัน ก็ขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมธนาคารอะไรก็ได้ เปิดบัญชีใหม่หรือใช้บัญชีเดิมที่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน เพื่อที่ระบบจะได้ดำเนินการจ่ายเงินให้ ซึ่งกลุ่มนี้ทางโครงการได้ดำเนินการจ่ายเงินไปแล้ว 1.5 แสนราย เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา และในวันที่ 2 มิถุนายน 2563 ระบบจะทำการโอนเงินเพิ่มเติมให้กับผู้ลงทะเบียนกลุ่มนี้อีก 40,000 ราย สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่ตรวจสอบสถานะเงินเยียวยา แล้วเปลี่ยนสถานะระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 พฤษภาคม 2563 ทางกระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินเยียวยา 15,000 บาทให้เหมือนกันนะคะ โดยจะโอนภายในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ค่ะ สำหรับการตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน ก็สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์ www.raomaithingan.com จากนั้นเลือกเมนูตรวจสอบสถานะ 2. กรอกข้อมูลในการลงทะเบียน ซึ่งได้แก่ หมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน และวันเดือนปีเกิด 3. กดตรวจสอบสถานะ หลังจากนั้นระบบก็จะแสดงสถานะการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันล่าสุดขึ้นมาให้ทราบค่ะ สำหรับความคืบหน้าของมาตรการเงินเยียวยา 15,000 บาท ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน จนถึงขณะนี้ได้ดำเนินการมาตรการลุล่วงไปแล้วกว่า 99.5% จากผู้ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เยียวยาทั้งหมด 28.8 ล้านราย ทั้งหมดนี้ก็เป็นความคืบหน้าของการโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ และก่อนจะจากกันไป แม่ปุ้ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ข่าวนี้ออกไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ